ใครที่มันจงใจทำร้ายคุณพ่อคุณแม่ของพา พาจะจัดการพวกมันด้วยมือของพาเอง
เป็นความแค้นที่เจ็บเกินจะเข้าใจถูกทำร้าย
ผมถามจริงเถอะ คุณเคยบอกรักผมสักครั้งไหม
เป็นความแค้นที่เจ็บ
ปากบอกไม่อยากยุ่งกับพี่ศิวาแต่แกก็สารเลวไปยุ่งกับเขาอะ
ฉันไม่เคยสนใจเขาเลย
เพราะความชั่วในสายเลือดของยายกับแม่แก ตอนนี้มันตกมาถึงแกเต็มๆทุกอย่างมันต้องเป็นของฉันจำใส่กะลาหัวแกไว้
ถูกทำร้ายมา
เมื่อผมพร้อม ผมสัญญาว่าผมจะดูแลคุณทั้งชีวิต
ที่เจ็บเกินจะเข้าใจ
เห็นคุณหายไปก็เลยมาตาม ไม่คิดว่า
คนที่ถูกทิ้งขว้างอย่างคุณศิวาจะมีคนมาดูแลหรอ
ที่เจ็บเกินจะเข้าใจ
ที่นี่เป็นที่ของพา พาไม่ขุดหลุมฝังศพตัวเองหรอกค่ะ
ฉันอยากจะลากศพแกมากระทืบซะ
เก็บชีวิตของเธอไว้ซะอย่าเอามาทิ้งไว้ที่นี่
ฉันอยากแต่งงานนะคะ
แล้วคุณอยากจะแต่งงานกับใครล่ะครับ
กับคุณ พาจะเอาคืนทุกอย่างจากคนที่โกงเราไป ขอบคุณที่แสดงตัวตนให้เห็น ฉันกำลังอยากจะรู้อยู่แล้วเชียวว่าพ่อกับลูกเหมือนกันหรือเปล่า
อะไร
อยู่บ้านนี้ให้สบายนะ แล้วหนูก็จะรู้เองว่าน้าต้องเคยเจอกับอะไรมาบ้าง
เราจะต้องได้ทุกอย่างของเรากลับคืนมา
แต่ที่แม่ฉันพูดเนี่ยว่าเธอเนี่ยมันเก่งเรื่องแย่งของของคนอื่นเนี่ยมันจริงด้วยอ่ะ
รหัสนั่นมันยั่วตายั่วใจแกมากเลยใช่ไหมอีนางพาไลฉันจะทำให้แกสูญสิ้นทุกอย่างให้สาสมกับที่แกมาล้อเล่นกับคนอย่างฉัน